ใกล้เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่แล้ว หลายๆคนที่กำลังมองหาของฝากของขวัญอยู่ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนู Banana Fruit Cake ค่ะ ทำง่ายไม่ใช้เครื่องตีค่ะค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราใช้กล้วยหอม สามร้อย กรัมค่ะ สุกงอมแบบนี้เลยค่ะ ยิ่งกล้วยหอมสุกงอมนะคะ จะยิ่งหอมนะ นำมาบดแล้วพักไว้ค่ะ อันนี้เป็นผลไม้รวมเราใช้ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะ เพื่อนๆ เราจะนำมาหมักด้วยเหล้าลำก็ได้ หรือว่าหมักด้วยน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ อันนี้ซื้อแบบสำเร็จรูปมานะ แล้วก็ลูกเกด หนึ่งร้อย กรัมค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นผลไม้แห้งชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ นำไปหมักน้ำเชื่อม หรือว่าหมักด้วยเหล้าลำก็ได้นะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วแต่ตามชอบบางครั้งเขาก็หมักถึงสามเดือนค่ะ หลังจากนั้นนำมาเทรวมผสมกันกับกล้วยค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วพักไว้สักครู่ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำน้ำตาลทรายขาวค่ะ ห้าสิบ กรัม ใส่ลงในชามผสม ตามด้วยน้ำตาลโอทึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม หรือว่าใครจะใช้เป็น เอ่อ น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ ค่ะ อันนี้ที่เป็นเม็ดเราก็บดๆให้ละเอียดนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะได้คลุกเคล้าคนให้เขาละลายได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เติมไข่ลงไป สาม ฟองค่ะ ตามในคลิปนี้ใช้เป็นเบอร์สองนะคะ ค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พยายามให้น้ำตาลทรายเขาละลายให้มากที่สุดนะคะค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้เลย หลังจากนั้นเติมกลิ่นวานิลาลงไป หนึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ แล้วก็เติมเป็นเนยสดละลายนะคะ สองร้อยสามสิบ กรัม ใครจะใช้เป็นรสจืดหรือว่ารสเค็มก็ได้ค่ะ ในคลิปนี้ใช้เป็นรสจืดนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ สำหรับท่านใดที่ใช้เป็นเนยสด ซึ่งเป็นเนยนิ่มที่อุณหภูมิห้องจะต้องใช้เป็นเครื่องตีนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตัวขนมเขาขึ้นฟูมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นมาดูของแห้งค่ะ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อยห้าสิบ กรัม ผสมกับผงฟู หนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นเราร่อนของแห้งใส่ลงในชามผสมค่ะค่ะ เราก็ร่อนเพื่อให้ตัวแป้งเขา เอ่อ เนียนละเอียดมากขึ้นนะคะ ฟูเบามากขึ้น แล้วก็ร่อนเอาสิ่งสกปรกออกไปด้วยนะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตะล่อมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ อันนี้อย่าคนนานเกินไปนะคะ จะทำให้เค้กของเราเหนียวนะ ค่ะ เราก็คนให้ไม่เห็นเป็นเม็ดแป้งสีขาวๆเลยค่ะ อ่า คนให้เขาเนียนแบบนี้เลย หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าใช้น้ำตาลทรายขาวอย่างเดียวได้ไหม ใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเติมน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลโอทึงลงไปด้วยเนี่ย เขาจะนัวมากยิ่งขึ้นนะคะ รสชาติเนื้อสัมผัสเขาจะอร่อยมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเราก็ใส่เป็นผลไม้รวมแล้วก็กล้วยที่เราผสมไว้ลงไปค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ฟรุตเค้กสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรซึ่งทำได้ง่ายๆค่ะ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ แล้วก็รสชาติก็อร่อยค่ะ หวานกำลังดีนะคะ ไม่หวานมากจนเกินไปนะ ค่ะ อันนี้เราก็คนไม่นานนะคะ แค่พอให้ส่วนผสมเข้ากัน หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่พิมพ์ค่ะ ในสูตรนี้จะได้พิมพ์หนึ่งปอนด์สองพิมพ์นะคะ พิมพ์ก่อนที่จะนำมาใส่กรุกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ กรุด้านข้างด้วยเนาะ เนื้อเค้กด้านข้างเขาจะได้ออกมาสวยงามค่ะ ค่ะ เราก็ใส่พิมพ์สองปอนด์นะคะ เฉลี่ยให้เท่ากันค่ะ สำหรับผลไม้รวมอย่างที่บอกนะคะ เพื่อนๆใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ใครจะใช้เป็นลูกพรุนก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนก็จะใส่เป็นเม็ดถั่วด้านในนะคะ เป็นอัลมอนด์สไลด์นะคะ เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใส่ลงไปด้วยก็ได้ อันนี้ตามความชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นเคาะพิมพ์สักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบกันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำเข้าเตาอบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สี่สิบ นาที อุณหภูมิแล้วแต่เตานะคะ เตาแต่ละบ้านอุณหภูมิต่างกัน ระยะเวลาต่างกันนะ ค่ะ อบเสร็จสุกออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูของแต่งหน้ากัน ในคลิปเราจะใช้เป็นเชอร์รี่นะคะ เป็น filling หรือว่าแยมส้ม แล้วก็ลูกเกดในการแต่งหน้า เพื่อนๆอาจจะมีถั่วต่างๆ มีอัลมอนด์ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ต่างๆนะคะ ใช้ในการแต่งหน้าด้วยก็ได้นะคะ สำหรับ filling ส้มเนี่ย เพื่อนๆใช้เป็นรสอื่นก็ได้ตามชอบเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นรสส้มเนาะ หรือไม่ก็ทาด้วยเป็นกราเซ่ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นแยมแอปริคอตก็ได้เหมือนกันนะคะ ทาเพื่อให้หน้าเขาเงานะ สำหรับเค้กชนิดนี้นะคะ จะสังเกตว่าเรากินกันมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ ก็จะมีขายในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่นะคะ เขาก็จะทำกันเนาะ วันนี้นะคะเราทำได้เองแล้วนะคะ ด้วยสูตรแล้วก็วิธีการทำที่ง่ายๆเลย ค่ะ อันนี้เราก็ทาให้ทั่วเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าถ้าสมมุติว่าไม่อบเอาไปนึ่งได้ไหม เอาไปนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าเนื้อสัมผัสก็จะต่างกันนะ ค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะลองอบด้วยเตา ดี ไอ วาย ก็ได้นะคะ เราเห็นหลายๆคนทำคลิปแม่ก็เคยทำให้ดูเนาะ ก็คือนำหม้อแกงของเราล้างให้สะอาดค่ะ นำตะแกรงวางลงบนหม้อแกงเนาะ ตั้งบนเตาแก๊สไฟอ่อนๆค่ะ แต่ว่าตัว batter เนี่ยใส่ลงในพิมพ์น้อยๆนะคะ อย่าใส่เยอะเกินไป เดี๋ยวเขาจะเอ่อไม่สุกเนาะ ค่ะ ระหว่างที่เราอบเนี่ยเราก็สามารถเปิดดูได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็แต่งหน้าด้วยเชอร์รี่ค่ะ แล้วก็ลูกเกดค่ะ บางคนเขาก็จะเป็นใช้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์แต่งกับเชอร์รี่เนาะ ก็น่ากินไปอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ค่ะ เราก็แต่งหน้าให้เสร็จเลยค่ะ เมนูนี้นะคะเพื่อนๆ อยากให้ลองทำกันทุกคนเลยค่ะ เพราะว่ามันรสชาติมันลงตัวมากๆ แล้วก็สามารถทำกินแล้วก็ทำขายได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนาะยังทันอยู่เนาะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วเพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ อันนี้หมุนให้ดูรอบๆก่อนนะคะ ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ ค่ะ เพิ่มความน่ากินและความอร่อย เราโรยด้วยอัลมอนด์สไลด์นิดนึงค่ะ อัลมอนด์นี่เอาไปอบก่อนนะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดดูเนื้อด้านในกัน เนื้อจะฉ่ำๆเลยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ใส่เนยค่อนข้างจะเยอะนะคะ ใครที่อยากจะทำลดต้นทุนนะ ก็สามารถเปลี่ยนเนยเป็น เอ่อ เป็นมาการีนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นเนยสดเนี่ยจะอร่อยกว่านะ เราก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกัน ฉ่ำๆแบบนี้เลย สำหรับฟรุตเค้กนะคะ หรือ บานาน่าฟรุตเค้กอันนี้เนี่ย ยิ่งทิ้งข้ามคืนจะยิ่งอร่อยนะคะ เนื้อจะยิ่งฉ่ำนะ ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะ หวังว่าจะถูกใจอยากให้ลองทำกันนะ สำหรับเมนูนี้ หากเพื่อนๆชอบ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ